อ่ะ step ที่สอง step ถัดมานะคะ นั่นก็คือเราแจ้งไปแล้วเนาะว่าเรามียาอะไรบ้างให้กับคนไข้นะคะ step ที่สอง step ถัดมานั่นก็คือเราต้องบอกรายละเอียดเกี่ยวกับยาว่ายาแต่ละตัวใช้ยังไงนะคะ ใช้ยังไง อ่ะ เรามาดูที่ตัวอย่างประโยคแรกกันเนาะ เขาบอกว่า I will give you an antibiotic called norfloxacin four hundred milligram. Take one tablet twice a day for five days. ก็คือฉันจะให้ยาฆ่าเชื้อกับคุณที่ชื่อเนี่ยไอ้ norfloxacin เนี่ย สี่ร้อย มิลลิกรัมนะ แล้วก็ take one tablet twice a day take one tablet twice a day ก็คือกิน หนึ่ง เม็ดวันละ สอง ครั้ง เป็นเวลา ห้า วันเนาะ twice a day ก็คือ สอง ครั้ง twice twice ในที่นี้ก็มีความหมายเท่ากับ two time นั่นเองเนาะ ก็บอกไปเลยว่าเนี่ยเป็นยาอะไร แล้วกินยังไง กินยังไงก็คืออ่ะกิน หนึ่ง เม็ดนะ one tablet tablet ก็คือเม็ดใช่ไหมหนึ่งเม็ดสองเอ่อวันละ สอง ครั้ง เป็นเวลา ห้า วันด้วยกันนะคะ for five days ใช้ for เนาะ เป็นเวลา for มันจะแปลว่าเพื่อก็ได้ใช่ไหม แต่ในที่นี้คือเป็นเวลา ห้า วันนะคะ นะ อ่ะ ดูตัวอย่างที่สองนะคะ This is Rulid. It has roxithromycin one hundred fifty milligram. You have to take one tablet two times a day, thirty minutes before breakfast and dinner. อันนี้เป็นยา Rulid นะ It has roxithromycin หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม เป็นยาตัว Rulid เนี่ยมันมีตัวเนี่ย roxithromycin เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมนะ You have to take one tablet two times ก็คือคุณกิน take one tablet ก็คือกิน หนึ่ง เม็ด วันละ สอง ครั้ง ก่อนอาหาร สามสิบ นาที ก่อนอาหารเช้า แล้วก็ก่อนอาหารเย็น สามสิบ นาที อ่า เนาะ one tablet ก็คือกิน หนึ่ง เม็ด two times เห็นไหม จริงๆ เราจะใช้คำว่า twice ก็ได้ หรือใช้คำว่า two times ก็ได้นะคะ ก็คือกิน หนึ่ง เม็ดวันละ สอง ครั้ง two times a day หรือ twice a day มีความหมายเท่ากันเนาะ two times a day ก็ตรงตัว twice a day ก็ใช้ได้นะคะ two times a day ก็ได้ twice a day ก็ได้แปลว่า สอง ครั้งต่อวัน แล้วก็กินก่อนอาหาร <coughs> sorry กินก่อนอาหาร สามสิบ นาที before breakfast and dinner เนาะ โอเค อ่ะ อันถัดมานะคะ อันถัดมา This is paracetamol five hundred milligram to reduce your temperature. Take one pill every four to six hours. อันนี้เป็นยาพาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัมนะ เพื่อที่จะลดไข้ของคุณนั่นเองนะคะ reduce แปลว่าลดเนาะ Take one pill ใช้คำว่า pill ก็ได้ เอ่อ กิน เอ่อ ครั้งละ หนึ่ง เม็ดนะ ทุกๆ สี่ถึงหก ชั่วโมงเนาะ every four to six hours ทุกๆ สี่ถึงหก ชั่วโมง ดูอีกสักนิดนึงนะคะ อันนี้เขาบอกว่า take paracetamol five hundred milligram to one to two tablets every six hours or When you have high temperature, but do not take it more than eight tablets per day. ก็ take paracetamol คือเวลาเราจะจ่ายยาให้เขากินยาเราจะไม่พูดว่า I เราจะไม่พูดว่า I eat เนาะ เราจะไม่พูดว่า I eat medicine นะคะ หรือเวลาเราจะให้ใครกินยา eat medicine เราจะไม่ใช้คำว่า eat เราจะใช้คำว่า take นะ เราใช้คำว่า take นะคะ take medicine เนาะ take drug take a pill เนาะ เราจะไม่ใช้คำว่า eat นะคะ ใช้คำว่า take เนาะ เนี่ยให้ทานยาพาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมเขาก็ไม่ได้พูดว่า eat ใช้ take นะ take paracetamol ห้าร้อยมิลลิกรัมหนึ่งถึงสอง tablet ก็คือหนึ่งถึงสองเม็ดทุกๆหกชั่วโมง หรือ when you have high temperature ก็คือ หรือตอนที่คุณมีไข้สูงนั่นเอง แต่ but do not take it more than eight tablets per day แต่ว่าอย่ากินเกินแปดเม็ดต่อวัน per แปลว่า per day ก็คือต่อวันนั่นเองนะคะ เนาะ อ่าตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวอย่างที่สอง เขาบอกว่า here is the medicine for your daughter. It is an antibiotic called amoxicillin. Take it two teaspoon every eight hours regardless of meal times. เนาะ regardless of ก็คือโดยเอ่อมันแปลมันแปลว่าโดยไม่คำนึงถึง ก็คือเอ่อไม่ต้องสนใจมื้ออาหารก็คือทานได้เลยนั่นเองนะคะ regardless of meal times meal times ตัวนี้แปลว่ามื้ออาหารเนาะ regardless of ก็คือไม่ต้องคำนึงถึงนะคะ Here is the medicine for your daughter. อันนี้เป็นยาสำหรับลูกสาวคุณนะ It is an antibiotic called amoxicillin นี่เป็นยาฆ่าเชื้อนะคะ ชื่อ amoxicillin. Take it two teaspoon T S P ตัวนี้คือ teaspoon ก็คือ take it two teaspoon every eight hours ก็คือกินสองช้อนชาทุกๆแปดชั่วโมง โดยไม่ต้องแบบกังวลเรื่องมื้ออาหารก็คือกินได้เลยนะ กินได้เลยนะคะ อ่ะตัวอย่างที่สามนะ This is Hista Off eye drops. It has antihistamine medicine which will help your eye allergy. You should use the eye drop one drop four times a day. อันนี้เป็นยาหยอดตา Hista Off เนาะ ก็คือเป็นยาต้านฮิสตามีนหรือเป็นยาพวกรักษาอาการภูมิแพ้ต่างๆ นั่นเอง which will help your eye allergy ก็คือมันจะช่วยอาการแพ้ allergy คือเหมือนเป็นภูมิแพ้เป็นแพ้ อาการแพ้เช่นแบบอาจจะบางคนแพ้แล้วแบบขึ้นเป็นขึ้นตาอะไรเงี้ยเนาะ คือแบบน้ำมูกไหลบ้าง ตาแดงบ้าง คันตาบ้างนู่นนั่นนี่ You should use the eye drop ก็คือให้ใช้ยาหยอดตาเนาะ eye drop หนึ่ง drop ก็คือหยอดครั้งละหยดเนี่ยสี่ครั้งต่อวันนะคะสี่ครั้งต่อวัน four times a day ถ้าเห็นอะไร a day a day ก็ให้รู้ไว้ว่าต่อวัน มันมีความหมายเท่ากับ per day นั่นเองนะคะ มาดูต่อกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะ สักนิดหนึ่งเนาะ First sentence เขาบอกว่า This is a triamcinolone cream. It is steroid, so you should apply a thin film on your skin in the morning and evening and stop using it as soon as the rash gone. นั่นก็หมายความว่า ยาตัวนี้คือยา triamcinolone เป็นครีมเนาะ เป็นครีม triamcinolone It is steroid ก็คือเป็นยาสเตียรอยด์ให้คุณเนี่ย apply a thin film ก็คือทาเป็นแผ่นบางๆ ลงไปบนผิว ในตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะ And stop using it as soon as the rash gone ก็คือให้หยุดใช้ได้เมื่อผื่นหาย rash คือผื่น gone ก็คือหายเนาะ เราจะใช้คำว่า apply นะคะ เราจะใช้คำว่า apply ในกรณีที่เราต้องการบอกคนไข้หรือผู้ป่วยว่าโอเคให้ทาบริเวณนั้นบริเวณนี้ ในที่นี้ apply จะแปลว่าทานะคะ แปลว่าทา a thin film ก็คือเป็นแผ่นบางๆเนาะ เป็นแผ่นบางๆนะคะ อ่ะ sentence ต่อมานะคะ อีกสักตัวอย่างสองน่าจะสองสามตัวอย่างสุดท้ายแล้วนะคะ ในใน part ที่เป็นยกตัวอย่างของการอธิบายการใช้ยาเนาะ This is Ventolin. It has salbutamol sulfate. Use Ventolin to puff when you have a problem with breathing. This is Ventolin ก็คืออันนี้เป็นยา Ventolin มันมีส่วนประกอบเป็น salbutamol sulfate. Use Ventolin เนี่ย ใช้ Ventolin เนี่ยสอง puff when you have problem with breathing ก็คือเมื่อคุณมีอาการหายใจติดขัดหรือว่าหายหรือว่าหายใจไม่สะดวกนั่นเองนะคะ shortness of breath ก็คือถ้าแปลตรงตัวเลยก็จะแปลว่า shortness แปลว่าสั้นๆเนาะ คือการหายใจแบบสั้นๆ นั่นก็คือหายใจแบบติดขัดหรือว่าหอบก็ได้นะคะ Next one, next one. This medicine called metformin five hundred milligram. Take one tablet daily after breakfast. This medicine ยา medicine ตัวเนี้ย ยาตัวเนี้ยชื่อ metformin ห้าร้อย มิลลิกรัมนะ Take one tablet ก็คือให้รับประทาน เราจะใช้คำว่า take เนาะ take ไม่ใช้คำว่า eat นะคะ เราใช้คำว่า take กับยาเนาะ Take one tablet ให้ทานยาเนี่ยหนึ่งเม็ด daily ก็คือทุกวันหลังอาหารเช้า หลังมื้อเช้านะคะเนาะใช้ take เพื่อที่จะบอกว่ารับประทานยา ทานยา เราจะเราจะไม่ใช้คำว่า eat นะคะ eat ไม่ใช้เนาะ แล้วก็ใช้คำว่า apply กับการที่เราจะบอกว่าโอเคให้ทาครีม ถ้าเป็นเป็นครีม เป็น oil เป็น เอ้ย ointment ครีมเจลอะไรพวกเนี้ย เราจะใช้คำว่า apply เพื่อที่จะบอกว่าให้ทาบริเวณนั้น ทาบริเวณนี้อะไรเงี้ยค่ะเนาะ อ่ะ อีกสักอันหนึ่งนะคะ อีกสักหนึ่ง This is Voltaren Emulgel. It will help to relieve local muscle pain. เออ อันนี้จุด full stop ให้คุณนิดนึง แก้ y ให้หน่อยเป็น y ตัวใหญ่นะ This is Voltaren Emulgel นี่คือยาเอ่อ Voltaren นะ เป็นเจล Voltaren มันจะช่วย relieve คือบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อนะคะ local muscle pain ในที่นี้คือปวดกล้ามเนื้อนะคะ You have to apply it where that you have pain twice a day เห็นไหม apply มาอีกละแปลว่าทานะ You have to apply it ก็คือคุณต้องทามันตรงบริเวณที่คุณปวดนะคะ หรือว่าเจ็บเนาะ where that you have pain ทาตรงบริเวณที่เจ็บหรือปวด twice a day ก็คือ สอง ครั้งต่อวัน อันนี้ in the morning เนาะ ไม่มีจุด full stop นะ in the morning and evening.